เบิร์เดย์ไปไปโอดิโอในเดือนเมษาก็วันเกิดไปไปวันที่เก้าอะเนาะเก้าพฤษภาแต่เบิร์เดย์ไปไปเดือนเมษาก็เนาะไม่รู้สิตามนั้นแต่ใดๆไปไปไม่ได้เป่าเค้กหรอกจ้ะคนโก้ทุกคนทุกคนคิดว่าคนโก้เขาห่วงไหม เขามีอาการลุกลี่ลุกลนแล้วแบบเป่าเค้กของไปไปออดิโอสุดท้ายไปไปออดิโอก็ไม่ได้เป่าอะทุกคนสังเกตอาการคนโก้ดีมีอาการแบบรีบร้อนมีอาการแบบลุกลี่ลุกลนมีอาการคือแบบนางผิดปกติอะมีใครคิดเหมือนหมุมบ้างไม่รู้นะมีใครคิดเหมือนหมุมบ้างปุ่มว่าอาการนางแปลกๆอะหรือนุ่มๆขึ้นมาเยอะหรือเปล่าไม่รู้ พยายามจะเรียกร้องความสนใจอะไรอย่างเงี้ว่าน้องแล้วหนึ่งอาการมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไงหรือคิดไปเองไม่รู้ทุกคนดูเหอะอ้า oh. ที่เกิดในวันนี้เกิดในเดือนนี้มีความสุขด้วยนี่ไงเง้ยใครมา วนมาอีกพี่เอกวนมาอีกรอสักครู่ครับเดี๋ยวสั่ชื่ซะหน่อยจ้ะ ขอให้ไปไปสุขีมันเสร็จมันคืออ่อนลูกมพราะทนนอนจะเฝ้าแงเฝ้าแทนเพราะท่านหอดวันเกิดอยู่เดวัยพ่อนี่ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เดือนเมษาอยู่ครับผมเงืดอเงืดอเงื้อเลนังเชียร์หรือบางครั้งเกิดแล้วแล้ววันเกิดเลทเป็นเดือนเนาะอ๋อไม่ได้ไปวันเกิด แต่ไปงานอีกหรือเปล่าวันที่สี่เนี่ย<อ>ไปไหมวันที่หนึ่งไปปะวันที่ยี่สิบเก้าไปปะสามสิบไปปะอเออไปก็ไปฉลองวันเกิดด้วยกัน,นอีก <laughs> อ่า <laughs> เดี๋ยวผมไปแทนหนึ่งผมจะไปกินเบียร์กับเหล้าฟรีคือ <laughs> ผมตอนนี้ผมกลัวมากเลยเพราะมีแต่คนจะไปกินเบียร์เท่านั้นเอากูาคิดเหล้าผู้เดียวได้นี่เอาบ่มีเหล้าไหมโอ้ยเสือกูเนี่ย <laughs> อ้ <laughs> อาว เราถือจนการขึ้นไปแล้วพวกนึงเอาไหนเราอวยพ่อมันเกิดก่นแล้วกันสู้ขี้มันเสมอมันคืออ่อนเด้อโอ้ยเฮ้เอาบอกมึงเอังสิตเดี๋ยวบอกเป้เาของกูก่อเนเดี่ยมันจะเบิดเราไม่เห็นมั้นี่ของเขามากกว่านี่เนี่ยทนมากอ่ะเดี๋ยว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 เกือบจะปวดฟอดเลยเฮ้เขาอวยพราะมันเกิดก็เนี่ยอ่ะอ่ะมาเรื่อย ให้ผมเหรอโอ้ยพรมาเลยพี่ก็ขอให้พี่ปายมีความสุขมากนะครับคิดเงินได้เงินคิดทองที่ทองมีแฟนคลับที่น่ารักตลอดไปแฮปปี้ไปได้ทุกอครับอ่ะต้องคนนี้แหละมองหน้าผมนานมากอ่ะอ้าวก็ไม่ใช่กูหรอกอะไรแน่นอนคิ of <S 2> <S 2> <S ้วกูแท้ไอ้ยอย่าเลยไม่มีเบอร์ด้วยอะเอาเลยพี่คุยพี่จะไปไอ่ทำไมเขินเขินจะไม่เขินเชื่อผมเต็มที่โอ้ยพรโอ้ย เกกูใหม่หมดแล้วโอีจะหมดแล้วอแต่พี่เขินปั๊บพี่แหลมคุผมเลยเอางี้เพื่อไม่ให้พี่เขาเขินก็ขอให้พี่ตายลำาเลยตายกูละ เลยพี่เวพอยเป็นเลยพี่ก็ขอให้พี่ายร่ำๆเลยนะครับแล้วก็หล่อขึ้นทุกๆวันนะครับเอาทักกูนี่พูดถึงความจริงก็ถือความจริงอโอ้ยขอให้ไปไปสุข,ขียมันมีความสุขตลอดปี

เค้กก oh, okay. ูเบิแล uh, right? ้วเอาเลยเราหมดเค้กจะไหม้หมดแล้วโอเคขอบคุณครับเอาไปต่อยที่นั่นมาขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆวงทีทีด้วยขอบคุณครับทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้มีเค้กจากพี่ข้างล่างมาใช่ไหมวันนี้ขอบคุณครับแฮปปี้เบิร์ตโอ๊ยเดี๋ยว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 เดยวโอ๊ยอะไรเป็นเบาโอ้ ชีวิตกูเป่ากับขังกันขังกันเห็นไหมพี่นุ๊กเป่าดูน่ารักเลยนะพี่แต่ถ้าพวกผมเป่าแท้เนี่ยผมว่าขวดลอยขึ้นมาแน่เลย